สวัสดีครับพี่หมีมีอะไรเหรอครับทำไมวันนี้ถึงเรียกเข้ามาในดิฟเนี่ย
ไงว่านก็ของที่ส่งมาให้อ่ะลองเปิดดูก่อนดิว่ามันคืออะไร
ไอเนี่ยเหรออ่ะโอเคไหนดูซิหืมหลอดยาอะไรเนี่ยพี่
ก็ของขวัญฉลองแสน sub ไงแล้วก็เป็นของที่ว่านน่ะอยากได้มาโดยตลอดด้วยมันคือยาที่ทำให้ว่านน่ะกลับไปเป็นร่างผู้ชายยังไงล่ะ
ฮะจริงเหรอพี่ Yes ในที่สุดหลังจากที่กูติดร่างผู้หญิงมาสองปีจะได้กลับเป็นผู้ชายแล้วเว้ย
ยินดีด้วยนะคือฉี่ตอนแรกอ่ะจะรู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนไป
ฉีกแม่งเลยเออเอาพี่หมี
อ่า
ฮะกลับมาแล้วกลับมาเป็นผู้ชายแล้วเว้ย yes ทีนี้คนดูมันก็รอว่าผมเป็นลาอูนไม่ได้แล้วเว้ยขอบคุณพี่หมีเฮ้
ไฮผู้ชาย อ้าว คุณว่านออกไปแล้วเหรอ
ใช่แล้วแล้วก็ฉีดยาไปแล้วด้วย
อ่ะ เราได้บอกเรื่องขีดจำกัดยากับนางหรือยัง
ฉีดจำกัดยาอะไรนะ
ก็ยาตัวนั้นน่ะมันมีฤทธิ์ชั่วคราวไงแก ถ้าไม่ฉีดยาสม่ำเสมอ
ท่านนะครับผมตอนนี้ผมก็กลับมาเป็นผู้ชายแล้วนะ
คุณว่านก็จะกลับร่างมาเป็นผู้หญิงไง